10 ประโยชน์ของใบแมงลัก 1. ช่วยต้านการอักเสบ 2. ช่วยจัดการโรคเบาหวาน 3. ต่อต้านอนุมูลอิสระ 4. จัดการกับภาวะซึมเศร้า 5. ช่วยการทำงานของตับล้างสารพิษ 6. ช่วยอาการท้องอืด 7. ช่วยบำรุงกระดูก 8. ช่วยในการย่อยอาหารและลดน้ำหนัก 9. ช่วยในการมองเห็น 10. มีประโยชน์ต่อผิว รักษาสิวและกระ คือนำใบแมงลักมาบดให้ละเอียด ผสมกับน้ำ และพอกไว้ที่ใบหน้า 20 นาทีแล้วล้างออก จะทำให้ผิวพรรณสวยค่ะ